สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์ อีกครั้งหนึ่งครับในตอนสายๆของวันอาทิตย์ นะครับ เดี๋ยวเราจะ ก็ยังไม่สายมากหรอกหกโมงนิดๆนะครับแต่ว่าดูว่าบรรยากาศมันสวยสาย ท้องฟ้าสวยครับวันนี้ ท้องฟ้าสวยมาก เดี๋ยวเราจะเดิน ออกกำลังกายกันไป ที่เซเว่นไปซื้อกาแฟ เดี๋ยวเปิดไมค์หน่อยโทษครับ กินเยอะหรือเปล่า
หนูก็กินปกติแหละลุงเล่น
เหรอ จะลดลงหรือเปล่าเนี่ย ลดลงหรือเปล่า
ลดหกโล
โอ้ ในหมู่บ้านก็จะประมาณนี้แหละครับ หมู่บ้านเล็กๆ คนมาเยอะ หมู่บ้านเล็กๆที่อยู่กันสงบสงบ นี่ครับ รถเยอะ แทบไม่มีที่จอดรถ หมู่บ้านเล็กๆ <laughs> รถเยอะมาก อันนี้ก็จะเป็น สนามหมู่บ้าน หน้าหมู่บ้านก็ แค่นี้แหละครับ ของเด็กเล่นก็ไม่มีอะไรมากมาย ใครสนใจบริจาค ติดต่อผ่าน ทักผ่านมาใน ช่อง YouTube ของป๋าดากฟอร์จูเนอร์ก็ได้นะครับ เพราะว่าของ แต่ว่าแต่ทุกวันนี้เด็กก็ไม่ค่อยเล่นหรอก มีก็เหมือนเดิม อันนี้ก็ แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีให้เด็กเล่น อันนี้ก็เป็นสถานที่ ประชันฝีมือ ด้านโน้นมองไกลๆนู้นก็จะเป็นศาลปู่ ก็จะมีการทำบุญทุกปีศาลปู่ย่าประจำหมู่บ้านนะครับ แล้วก็ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ศาลพระพรหม ช่วยปกปักรักษาคุ้มครองหมู่บ้านให้ อยู่เย็นเป็นสุข นี่นะครับ ศาลประจำหมู่บ้าน ก็ ถือว่าโอเคอยู่นะครับสาธุ เนี่ยครับ อันนี้เป็นดำริยุคการ จัดตั้งศาลพระภูมิหมู่บ้านนี่เป็น ความคิดของ แอดมินเองสมัยที่ยังเป็น รองประธานชุมชน เพราะว่าหมู่บ้านนี้เป็น เป็นนิติบุคคล แอดเองเป็นรองนิติบุคคล ยุคแรกๆก็เลย มีการพูดคุยกันเพื่อให้จัดสร้าง สิ่งเคารพประจำหมู่บ้านเวลาเข้าออกจะได้มี สิ่งเคารพ ประจำหมู่บ้านก็คือศาลพระภูมิเจ้าที่แล้วก็ ศาลปู่ย่า ท่านช่วยคุ้มครอง ลูกหลานบริเวณลูกหลานในหมู่บ้าน แต่ก็ดีนะครับหมู่บ้าน เงียบ คือสำหรับ ที่จะพักผ่อนนี่ดีมาก หมู่บ้านหลังเล็กก็ ไม่มีใคร มีเสียงรบกวนอะไรเพราะว่าต่างคนต่าง อยู่ด้วยความ เกรงอกเกรงใจซึ่งกันและกัน จะทำให้การพักผ่อนการพึ่งพักพักอาศัยเป็นไปด้วยความ ความสุขความสุข สงบนะครับ นี่ก็จะเป็น บ้านเดี่ยว มีไม่กี่หลังหรอกครับโซนแรกก็ แรกๆก็ นานแล้วนะ รวมกันไปยี่สิบปีแล้วมั้ง เพราะว่าถนนเส้น มีนบุรีลาดกระบังเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยยังเป็นถนนวิ่งเลนเดียวอยู่เลย ยังเป็นถนนวิ่งเลนเดียวเอ้ยวิ่ง วิ่งเลนสวนไม่ใช่เลนเดียว วิ่งเลนสวน ครับ เล็กๆ ตอนที่แอดมาอยู่ก็ตอนที่ป๋าดากมาอยู่ก็ ก็ยังมีเป็นวิ่งเลนสวนกันอยู่เลย แดดแรงแต่เช้าครับ เมื่อวานนี้ร้อนมาก ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านพลาสติกร่มเกล้า ทั้งสอง นี่เป็นร้านพลาสติกร่มเกล้านะครับ ถือว่าเป็นร้านใหญ่ พอสมควรพลาสติกร่มเกล้า ครับ ด้านโน้นก็ด้านโน้นด้วยก็ใช่ครับของฝาก เป็นร้านพลาสติกร่มเกล้าก็ ถือว่าเป็นร้านที่ ใหญ่พอสมควร ก็ ไม่มีอะไรมากครับเราถ่ายบรรยากาศให้ตรงข้ามนั้นก็จะเป็นร้านขายพวก โต๊ะซุ้มพวกไม้ไผ่ นะครับพวกบันได อะไรทั้งหลายแหละ ก็จะ ถ่ายบรรยากาศตอนเช้าของวันอาทิตย์ ให้ดูครับว่า เป็นยังไง รถน้อยครับ ช่วงเช้ารถน้อยอยู่ ช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละครับ สถานการณ์โควิด ก็ยัง เอ่อ ก็ยังไม่ทุเลา สำหรับกรุงเทพมหานครก็ยังต้องเฝ้าระวังกันอยู่ แล้วได้ยินข่าวแว่วๆว่ามีสายพันธุ์ อะไรอะเดลต้าอะไรมาอีก เห็นมีข่าว นะครับ จะมาอะไรกันนักหนา ครับก็ พูดคุยสู่กันฟังครับเพราะว่าตัว ป๋าดากเองก็ เอ่ออาจจะพูดคุยไม่เก่ง ก็บางทีบางครั้งก็ให้รูปภาพเป็นเอ่อ ช่วยบรรยาย นะครับว่าให้รูป ให้สิ่งที่เห็น ช่วยบรรยาย ถึงความเป็นไป นะครับ เก็บเกี่ยวบรรยากาศตอนเช้า นี่ครับ เก็บเกี่ยวบรรยากาศตอนเช้าๆมาให้ชมกัน ครับ นี่ยัง ยังไม่หกโมงครึ่งเลยมั้ง ไปป่านนี้ละ พระอาทิตย์ท่านรีบ ช่วงนี้ รีบขึ้น แต่ไม่รีบตก รีบขึ้นแต่ไม่รีบตก ร้อน เมื่อวานนี้ร้อนมาก นี่แหละครับ อากาศของ ถนนร่มเกล้ามีนบุรีตอนเช้า ทุกคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ทำงานบางคนก็อาจจะไปหาเพื่อนหาฝูงบางคนก็ ยังมีรถบรรทุกก็ซึ่งท่านก็ทำตามหน้าที่ของท่านเพื่อที่จะส่งของ ไปให้ถึงจุดหมายปลายทาง นะครับ อันนี้ก็จะมีท่านผู้ศรัทธาในหมู่บ้านนี้ท่านมาสร้างไว้ให้ที่เคารพบูชา ของคนที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับพระศรีวลี พระศรีวลี ก็ไม่ไกลหรอกครับเดินจากบ้านมาที่เซเว่นนี่ก็ ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณสองสามร้อยเมตรน่าจะได้อยู่มั้ง ก็ เดินเอาออกกำลังกายไปในตัว โล่งถนนโล่งมาก เห็นไหมครับเซเว่นอยู่ข้างหน้าไวๆนู่นนะครับอยู่ไกลๆนู่นเซเว่น ไกล วัดปากบึง ซุ้มประตู ซุ้มประตูทางเข้าวัดปากบึงครับ วัดปากบึงก็ถือว่าเป็นวัดเก่า วัดเก่าวัดเก่าแก่แถว อ่าในแถบแถบละแวกมีนบุรีนี่เหมือนกันครับวัดปากบึง ก็ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่เหมือนกันวัดหนึ่งนะครับ เอาครับวันนี้ก็ เก็บสิ่งละอันพันละน้อยมาฝากเพื่อนๆในยูทาง YouTube ก็ ตอนนี้ก็ ใครที่เข้ามาดูก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นกันแล้ว สวัสดีครับ